ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงมาก ๆ ในวงการ XRP เลยนะคะ นั่นก็คือการเปิดตัว MXRP ค่ะ เป็น Liquid Staking Token ตัวใหม่เอี่ยมเลย ที่เกิดจากความร่วมมือของหลายเจ้าเลยนะ ทั้ง Midas Interop Labs แล้วก็ Axelar เป้าหมายเขาก็ชัดเจนค่ะ คือปลุกชีพ XRP ในโลก DeFi แล้วก็สร้างผลตอบแทนให้คนถือด้วย คำถามสำคัญที่เราจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในวันนี้เลยนะคะ ก็คือ การมาของ MXRP เนี่ย มันจะเป็นแบบ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยไหม ที่จะปลดล็อกศักยภาพจริง ๆ ของ XRP ใน DeFi หรือว่ามันจะเป็นแค่กลไกที่ดูซับซ้อนยุ่งยาก แล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดมีความเสี่ยงซ่อนอยู่หรือเปล่า ดิฉันจะขอเสนอในมุมที่มองว่า MXRP เนี่ยเป็นการพัฒนาที่แบบก้าวหน้ามาก ๆ แล้วก็สำคัญจริง ๆ ในการเพิ่มประโยชน์ให้กับ XRP นะคะ
ส่วนผมนะครับจะชวนมองในมุมกลับกันนิดนึงว่า ไอความท้าทายความซับซ้อนต่างๆ ที่มันมาพร้อมกับ MXRP เนี่ย มันอาจจะกลายเป็นตัวจำกัดผลกระทบจริง ๆ ของมันหรือเปล่า คืออาจจะไม่ได้ไปถึงฝันอย่างที่หลายคนคิดไว้นะครับ
มาก MXRP เนี่ยไม่ได้มาเล่น ๆ นะคะ แต่มาเพื่อแก้ปัญหาที่มันคาราคาซังมานานของ XRP ก็คือสินทรัพย์มูลค่าแบบมหาศาลเลยนะ Axelar เขาประเมินไว้ตั้ง 1.8 แสนล้านดอลลาร์
โอ้โห ครับตัวเลขเยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วมันก็นอนนิ่ง ๆ อยู่ในกระเป๋าไม่ได้ทำอะไรเลย แถมไม่มีกลไกสร้างผลตอบแทนอีกต่างหาก นี่แหละค่ะ จุดที่ MXRP เข้ามาเลย เขาเสนอสิ่งที่เรียกว่าผลตอบแทนที่มีความหมายในรูป XRP ผ่านโครงสร้างTokenized Certificate อะค่ะ พูดง่ายๆก็เหมือนใบรับรองดิจิตอลที่แทน XRP ที่เราล็อกไว้ บวกกับดอกผลที่งอกเงย โดยใช้ Smart Contract ที่เขาบอกว่าผ่านการ audit มาอย่างดีแล้วนะคะ ตั้งเป้า APY ไว้น่าสนใจมาก คือ 6-8%
อืมอืม6-8%
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลจาก Axelar เนี่ยเขายังบอกอีกว่ามีโอกาสไปถึง 10%ได้เลยนะ นี่คือตัวเลขที่ไม่ธรรมดาเลย แล้วทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นบน XRPL EVM Sidechain ค่ะ ซึ่งเหมือนเป็นเลนคู่ขนานเชื่อมกับ XRPL หลักด้วยสะพาน Axelar Bridge ทำให้ XRP มันข้ามไปโลดแล่นในจักรวาล EVM ได้แล้ว ซึ่งก็รู้กันอยู่ว่าเป็นระบบนิเวศ DeFi ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ นี่ไม่ใช่แค่ความคิดนะคะ แต่เป็นการลงมือทำจริง ใช้แพลตฟอร์มที่เขาก็ยอมรับกันอยู่ Midas จัดการเรื่อง tokenization Axelar ก็เชื่อมต่อสินทรัพย์ข้ามเชน ซึ่งเขาก็มีเครือข่ายตั้ง 80 กว่าบล็อกเชนเนี่ย แล้วก็มี Interop Labs มาช่วยเสริมความน่าเชื่อถืออีก ที่สำคัญนะคะ MXRP เนี่ยไม่ใช่แค่ถือรับดอกเฉยๆนะ แต่มันออกแบบมาให้เอาไปใช้ต่อใน DeFi อื่น ๆ ได้อีก เช่นเอาไปค้ำกู้ยืม สร้างโอกาสทำกำไรเพิ่มไปอีก อย่างที่ CEO Midas เขาบอกเองเลยว่านี่คือกลไกที่โปร่งใส แล้วก็มีศักยภาพปลดล็อกกรณีใช้งานใหม่ๆให้ XRP อย่างแท้จริง สรุปสั้นๆเลยนะคะ นี่คือการอัปเกรดครั้งใหญ่จริง ๆ เพิ่มประโยชน์ ดึงดูดคนด้วยผลตอบแทน แล้วก็ดึง XRP เข้าสู่ใจกลาง DeFi แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ
ครับผมเข้าใจดีเลยนะ ว่าเป้าหมายที่จะปลุก XRP ที่มันไม่ได้ใช้งานเนี่ยให้กลับมามีบทบาท อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากจริง ๆ ครับ แต่ผมอยากจะชวนให้ลองเหยียบเบรกนิดนึง แล้วมองลึกลงไปใน detail ต่างๆ นะครับ เพราะผมมองมาจากอีกมุมหนึ่งเรื่องผลตอบแทน 6-8%หรืออาจจะถึง 10%ที่ว่าดูน่าสนใจเนี่ยเอาจริงนะ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่ากลยุทธ์การสร้างผลตอบแทนทั้งบน chain และนอก chain ซึ่งมันก็อิงกับผลงานในอดีตด้วยนะครับ แหล่งข้อมูลเองเขาก็ยอมรับนะว่า ตัวเลขนี้อาจแตกต่างกันไปตามกาลเวลา นี่คือความไม่แน่นอนข้อแรกเลยนะครับ ความยั่งยืนของผลตอบแทนระดับนี้ในระยะยาวเนี่ยเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยสำหรับผม
อืม
ค่ะค่ะ ต่อมาคือเรื่องความซับซ้อนและความเสี่ยงที่มันแฝงอยู่ คือโครงสร้างนี้มันโยงใยหลายส่วนมากนะ ทั้ง Midas Axelar Interop Labs แล้วก็ยังมีHyperliquid ที่เข้ามาดูเรื่องความเสี่ยงอีกชั้นหนึ่ง ไหนจะเทคโนโลยีอย่าง Cross Chain Bridge หรือสะพานข้ามเชน Axelar Bridge แล้วก็ตัว Smart Contracts เอง ทุกจุดที่ว่ามาเนี่ย มันคือจุดเปราะบางนะครับ ที่อาจจะเกิดข้อผิดพลาด หรือช่องโหว่ด้านความปลอดภัยได้เสมอเลยนะ ยิ่งไปกว่านั้น การที่ต้องพึ่งพากลยุทธ์เฉพาะทางอย่าง Delta Neutral ที่ Axelar บอกว่าดำเนินการโดยผู้จัดการสินทรัพย์ที่เชื่อถือได้เนี่ย มันยิ่งเพิ่มความเสี่ยงเข้ามาอีกนะครับ ทั้งความเสี่ยงที่ตัวกลยุทธ์เองอาจจะไม่ได้กำไรอย่างที่คิด หรือขาดทุนก็ได้นะ และที่สำคัญคือความเสี่ยงด้านคู่สัญญาหรือ counter party risk พูดง่ายๆก็คือความเสี่ยงที่ผู้จัดการสินทรัพย์ที่เราฝากความหวังไว้อะครับ อาจจะตัดสินใจพลาด หรือเกิดปัญหาภายในขึ้นมา คนที่รับผลกระทบเต็มๆ ก็คือคนถือ MXRP นี่แหละครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อกับ EVM ผ่าน Sidechain และ Bridge แม้จะฟังดูดีนะ แต่มันก็ยังต้องพึ่งพาสะพาน ซึ่งประสิทธิภาพและความปลอดภัยตอนที่ต้องรองรับ transaction เยอะๆ จริงๆ เนี่ย มันยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะเลย แล้วสุดท้าย Axelar เองเขาก็ชี้จุดอ่อนเองเลยนะว่า XRP น่ะถึงจะกระจายตัวดี แต่ว่ามีการใช้งานต่ำคำถามคือการมีแค่ Liquid Staking Token ตัวนี้มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมคนใช้ที่เคยชินกับถือเฉยๆ มานานได้จริงเหรอ หรือสุดท้ายก็ดึงดูดได้แค่กลุ่มเดิมๆ ที่มองหายิว สรุปในมุมของผมก็คือ แม้ไอเดียจะดูดีนะ แต่ความซับซ้อน การพึ่งพากลยุทธ์ผลตอบแทนที่ไม่แน่นอน แล้วก็โครงสร้างที่ต้องอาศัย bridge เนี่ยทำให้ผมยังไม่แน่ใจจริงๆนะครับ กับผลกระทบระยะยาว ความสามารถในการขยายตัว แล้วก็ความเสี่ยงโดยรวม ว่ามันจะคุ้มค่ากับศักยภาพที่วาดฝันไว้จริงหรือเปล่า
คุณชี้ประเด็นเรื่องความเสี่ยงขึ้นมา ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ ค่ะ ดิฉันเข้าใจเลย แต่อยากให้มองอีกด้านด้วยนะคะว่า เขาก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเรื่องนี้นะ โครงสร้าง Tokenized Certificate มันก็มีความชัดเจนในระดับหนึ่งนะ สัญญาอัจฉริยะก็
ผ่านการตรวจสอบ Audited มาแล้ว และการมีผู้เชี่ยวชาญอย่าง Hyperithm เข้ามาดูแลจัดการความเสี่ยงโดยเฉพาะเนี่ย อันนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะควบคุม แล้วก็ลดความเสี่ยงเหล่านั้นลงนะคะ Axelar เองถึงกับมองว่า MXRP มีศักยภาพที่จะกลายเป็น benchmark APY หรือเกณฑ์มาตรฐานผลตอบแทนสำหรับ XRP ทั้งระบบนิเวศได้เลยนะ นั่นก็หมายถึงความเชื่อมั่น ในกลไกและกลยุทธ์พอสมควรเลยนะคะ แล้วคำพูดของ CEO Midas ที่เขาเน้นเรื่องความโปร่งใสเนี่ย ก็ไม่ใช่คำพูดลอยๆนะ ดิฉันเชื่อว่ามันสะท้อนความตั้งใจที่จะสร้างกลไกที่ตรวจสอบได้ ปัจจัยเหล่านี้มันช่วยลดทอนความกังวลเรื่องความเสี่ยงลงได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ย มันดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ
แต่คำว่าโปร่งใสที่ว่าเนี่ยครับที่ผมยังติดใจอยู่ คือคำอธิบายว่าใช้กลยุทธ์การสร้างผลตอบแทนทั้งบนเชนและนอกเชนเนี่ยมันยังค่อนข้างกว้างไปหน่อยนะครับ ความโปร่งใสที่แท้จริงว่าเบื้องหลังเขาเอาเงินไปทำอะไรบ้าง เพื่อให้ได้ยิวกลับมาเนี่ยมันชัดเจนแค่ไหนกัน แล้วกลยุทธ์ Delta Neutral ที่อ้างถึงเนี่ยแม้ชื่อจะฟังดูปลอดภัยนะ พยายามลดความเสี่ยงจากความผันผวนของราคา แต่ในทางปฏิบัติจริงๆอ่ะมันไม่ได้การันตีนะครับว่าจะทำกำไรได้เสมอไป มันมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนได้เหมือนกัน แล้วการที่เราต้องไปฝากความหวังไว้กับผู้จัดการสินทรัพย์ที่เชื่อถือได้เนี่ย มันไม่เท่ากับว่าเรากำลังนำความเสี่ยงแบบรวมศูนย์ centralized risk กลับเข้ามาในโลก DeFi เหรอครับ ทั้งๆที่เราพยายามจะหนีจากมันนะ
อืม ก็จริงค่ะ
ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าผู้จัดการเหล่านั้นเกิดตัดสินใจพลาดขึ้นมา หรือมีปัญหาภายในองค์กรล่ะ ใครจะรับผิดชอบ ก็ผู้ถือ MXRP ใช่ไหมครับ ผลงานในอดีตก็อย่างที่รู้กันดี มันไม่ได้เป็นหลักประกันอะไรเลยสำหรับอนาคต คำถามที่ผมเองคาใจคือ แล้วถ้าเกิด APY มันไม่เป็นไปตามเป้าล่ะ หรือแย่กว่านั้นคือลดลงฮวบฮากขึ้นมา ความเชื่อมั่นของผู้ใช้จะหายไปไหม นี่คือความเสี่ยงที่ผมว่ามันยังคลุมเครือแล้วก็น่ากังวลอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ
เป็นข้อกังวลที่ใช่ค่ะ สมเหตุสมผลเลย แต่ดิฉันอยากชวนเปลี่ยนมุมมองไปดูที่โอกาสที่มันมหาศาลมาก จากการเชื่อมต่อข้ามเชนบ้าง ลองนึกภาพตามนะคะ การที่ Axelar ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยนะ สามารถเชื่อม XRP ไปยังบล็อกเชนอื่น ๆ ได้มากกว่า 80 เชน โห นี่มันคือการเปิดประตูบานใหญ่ให้ XRP เลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะถูกจำกัดอยู่ในโลกของตัวเอง ตอนนี้มันสามารถเดินทางข้ามไปสู่ระบบนิเวศ DeFi อื่น ๆ ที่หลากหลายได้แบบอิสระมากขึ้น การสร้าง MXRP บน XRPL EVM Sidechain ก็เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมาก เพราะมันคือการเปิดทางให้ XRP เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับระบบนิเวศ EVM ซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นเหมือนเมืองหลวงของ DeFi ที่คึกคักที่สุด มีเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาลที่สุดตอนนี้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเพิ่มสภาพคล่องนะ แต่มันคือการปลดล็อกประโยชน์ใช้สอย แล้วก็สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับ XRP อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนจริง ๆ นี่อาจจะเป็นการปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของ XRP ที่รอคอยมานานก็ได้นะคะ
ศักยภาพของการเชื่อมต่อข้ามเชน อันนี้ผมไม่เถียงเลยครับว่ามันมี แต่ แต่ในมุมของผมนะ มันก็เหมือนดาบสองคมเหมือนกันไอ้เทคโนโลยี cross chain bridge หรือสะพานข้ามเชนเนี่ยเป็นที่รู้กันดีในวงการเลยนะครับว่า เป็นจุดที่ซับซ้อนแล้วก็เปราะบางมากที่สุดจุดหนึ่งเลยนะ มันเป็นเป้าหมายยอดฮิตเลยของการโจมตีทางไซเบอร์ มีข่าว bridge โดนแฮ็กสูญเงินมหาศาลให้เห็นอยู่เรื่อย ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จริง
แม้ว่า Axelar จะเป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงน่าเชื่อถือ แต่การที่เราต้องพึ่งพิงเทคโนโลยีนี้ มันก็เท่ากับเราแบกรับความเสี่ยงเชิงระบบ Systemic Risk เพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลองคิดดูว่าถ้า Axelar เกิดมีปัญหาขึ้นมา ไม่ว่าจะทางเทคนิคหรือโดนโจมตี ผลกระทบมันจะลามไปถึง MXRP และผู้ถือทุกคนแน่นอน และคำถามที่ตามมาคือ มันมีความต้องการ XRP บนเชนอื่นๆ อีก 80 กว่าเชนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนกันแน่ การแค่ทำให้ XRP ไปโผล่ที่อื่นได้ มันช่วยแก้ปัญหาเรื่องการใช้งานต่ำที่เป็นปัญหาหลักจริง ๆ ของ XRP หรือเปล่าครับ หรือมันเป็นแค่การเพิ่มช่องทางการเข้าถึง ที่มาพร้อมกับความยุ่งยากและความเสี่ยงที่มากขึ้น ผมเกรงว่ามันอาจจะกลายเป็นการเพิ่มความซับซ้อนไปอีกแทนที่จะแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ นะครับ
แต่ดิฉันกลับมองว่านี่แหละคือการพยายามแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างหนึ่งเลยนะคะ ปัญหาการใช้งานต่ำที่ Axelar พูดถึงเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากการที่ XRP ขาดแรงจูงใจในการถือยาวๆ แล้วก็ขาดช่องทางที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในโลก DeFi ได้สะดวกสะดวกไงคะ การที่เราสามารถปลดล็อกเงินทุนมหาศาล 1.8 แสนล้านดอลลาร์ที่เคยนอนนิ่ง ๆ ให้มันสามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาได้เนี่ย นี่แหละคือแรงจูงใจชั้นดีเลย มันทำให้คนมีเหตุผลที่จะถือ XRP มากขึ้น แล้วก็มีช่องทางที่จะนำมันไปใช้ในโปรโตคอล DeFi ต่างๆ ทั้งบน XRPL EVM Sidechain เอง หรือข้ามไปยังเชนอื่น ๆ ผ่าน Axelar Bridge
อืม
ยิ่งพอเอาไปรวมกับข่าวการเปิดตัว stablecoin ตัวแรกที่ใช้ XRP ค้ำประกันเมื่อไม่นานมาเนี้ย ยิ่งเห็นภาพชัดเลยว่า นี่คือสัญญาณของการตื่นตัวครั้งใหญ่ในระบบนิเวศ XRP ที่กำลังพยายามอย่างหนักเลยนะ ที่จะขยายขอบเขตการใช้งานให้ไปไกลกว่าแค่เรื่อง payment กิจกรรม DeFi ที่เพิ่มมากขึ้นทั้งบน XRPL เอง แล้วก็การเชื่อมต่อไปยังเชนอื่น มันมีศักยภาพที่จะดึงดูดทั้งผู้ใช้รายใหม่ แล้วก็นักพัฒนารายใหม่ๆ เข้ามาสู่ระบบนิเวศได้อย่างแน่นอนค่ะ นี่คือการสร้างโมเมนตัมที่สำคัญมากๆสำหรับอนาคตของ XRP เลยนะคะ
มองต่างมุมไปนิดนึงนะครับว่าไอ้ปัญหาการใช้งานต่ำของ XRP เนี่ยต้นตอที่แท้จริงมันมาจากการขาดยิวจริง ๆ หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วมันมีปัจจัยอื่นที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ เช่น เรื่องภาพลักษณ์จากประเด็นด้านกฎระเบียบในอดีตที่มันยังส่งผลอยู่นะ หรือการรับรู้เรื่องความเป็น decentralized ที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้น หรือแม้แต่การแข่งขันที่ดุเดือดจากสินทรัพย์ดิจิทัลตัวอื่น ๆ ที่เขามี use case ชัดเจนกว่า ผมยังไม่แน่ใจจริง ๆ นะครับว่า MXRP ตัวเดียวเนี่ยจะมีพลังมากพอที่จะดึงดูดเม็ดเงินใหม่ หรือผู้ใช้กลุ่มใหม่เข้ามาในระบบนิเวศอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นแค่การสับเปลี่ยนผู้ถือ XRP เดิมๆที่มีความรู้เรื่อง DeFi อยู่แล้ว ให้ย้ายสินทรัพย์มาล็อกเพื่อรับผลตอบแทนเท่านั้น ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ผลกระทบมันก็จะจำกัดอยู่แค่ในกลุ่มเดิมๆน่ะไม่ได้ขยายไปสู่ตลาดในวงกว้างอย่างที่วาดฝันไว้ การจะแก้ปัญหาการใช้งานต่ำที่เป็นปัญหาเรื้อรังมานาน ด้วย Liquid Staking Token ตัวเดียวเนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นการคาดหวังที่สูงเกินไปหน่อย มันน่าจะต้องอาศัยปัจจัยอื่น ๆ อีกมากเลยนะครับ ในการขับเคลื่อนการยอมรับในภาพรวมระยะยาว
ในตอนท้ายนี้ดิฉันขอย้ำจุดยืนของตัวเองอีกครั้งนะคะว่า MXRP ถือเป็นนวัตกรรมที่น่าจับตามองแล้วก็มีศักยภาพสูงมากจริง ๆ ค่ะ มันมอบทางออกที่ชัดเจน น่าสนใจให้กับผู้ถือ XRP ที่ต้องการสร้างผลตอบแทนจากสินทรัพย์ของตัวเอง ภายในโลก DeFi ที่กว้างใหญ่ ผ่านความร่วมมือกับพันธมิตรที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ใช้เทคโนโลยี Bridge ที่ได้รับการยอมรับ นี่คือการตอบโจทย์โดยตรงกับปัญหาเงินทุน XRP จำนวนมหาศาลที่ไม่ได้ถูกใช้งานนะคะ การผสานรวมครั้งนี้จึงเป็นก้าวสำคัญ ที่จะช่วยให้ XRP ยังคงความเกี่ยวข้อง แล้วก็มีบทบาทที่น่าสนใจต่อไปในอนาคตของการเงินดิจิทัลค่ะ
ครับ ส่วนผมก็ขอย้ำในมุมมองของผมเช่นกันนะครับว่า แม้แนวคิดเบื้องหลัง MXRP จะดูดี แล้วก็พยายามแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะ แต่การนำไปปฏิบัติจริงนั้น มันแฝงไว้ด้วยความซับซ้อน การที่ต้องพึ่งพาองค์ประกอบภายนอกหลายส่วน ทั้งกลยุทธ์การลงทุนที่ไม่แน่นอน ตัวกลางอย่างผู้จัดการสินทรัพย์ และก็เทคโนโลยี Bridge ที่มีประวัติความเสี่ยง ล้วนเป็นปัจจัยที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเลยนะครับ ความสามารถที่แท้จริงในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้งาน XRP อย่างมีนัยสำคัญ รวมถึงการสร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืนและขยายขนาดได้ในระยะยาวเนี่ยยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ที่ ต้องรอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ ดังนั้นการประเมินความเสี่ยงเทียบกับผลตอบแทนที่อาจจะได้รับ จึงเป็นสิ่งที่นักลงทุนทุกคนต้องทำอย่างระมัดระวังจริงๆครับ
ค่ะ ก็ชัดเจนนะคะว่าทั้งสองมุมมองก็เห็นตรงกันในประเด็นที่ว่าการพัฒนา MXRP เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่ไม่หยุดยั้งเลยในการเชื่อมโยงสินทรัพย์ดั้งเดิมอย่าง XRP เข้ากับโลก DeFi ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แต่ความสำเร็จและผลกระทบที่แท้จริงนั้น จะขึ้นอยู่กับการดำเนินงานจริง การยอมรับจากตลาดและที่สำคัญที่สุดคือ ความสามารถในการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ซับซ้อนและนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเราคงต้องติดตามดูพัฒนาการแล้วก็การบูรณาการเข้ากับระบบนิเวศในระยะยาวกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ